คลิปทดสอบคุณภาพนะครับ ก่อนจัดส่งคุณสุภาพรนะครับ จังหวัดสระแก้ว สั่ง3ขาในรุ่น Stronger ความหนา 2 มิลมานะครับ มาทั้งหมด 2 ตัวนะครับ ทั้ง3ขาเล็กและ3ขาใหญ่นะครับ 2 ตัวนี้ควรหาพื้นที่โล่งกว้างเล่นนอกบ้านเท่านั้นนะครับ อย่าเล่นใกล้หลังคาต้นไม้สระน้ำนะครับ ทุกตัวจะมีลายเฉพาะตัวนะครับ และเลขการทดสอบให้ก่อนจัดส่งนะครับ เพื่อความมั่นใจของลูกค้านะครับ ว่าสินค้าของเราเล่นได้จริงนะครับ ตัวแรกนะครับ3ขาเล็ก F711 นะครับ ตัวต่อไป3ขานะครับ F713 นะครับ เดี๋ยวไปชมคลิปการทดสอบภาคสนามก่อนจะส่งกันเลยครับ 711 3ขาเล็ก Stronger ความหนา 2 มิลครับ ลายเฉพาะตัวด้านหลังด้านหน้าตามนี้ครับ หาที่โล่งกว้างนะครับ ผ่านครับ713 3ขาใหญ่ Stronger ความหนา 2 มิลครับ ลายเฉพาะตัวด้านหลังด้านหน้าตามนี้ครับ หาที่โล่งกว้างเช่นเคยนะครับ ผ่านครับ สินค้าทั้ง2ตัวทดสอบคุณภาพเรียบร้อยนะครับ หมดห่วงเรื่องคุณภาพ ลูกค้าโอนตังเรียบร้อยเดี๋ยวทางร้านจะส่งให้ อย่าลืมชมคลิปสอนขว้างก่อนเล่นนะครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการจับกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ กำหมัดครับ ให้เหมือนเราจะชกมวยนะครับกำหมัดนะครับ ต่อมานะครับ นิ้วโป้ง มาไว้บนนิ้วชี้นะครับ ในลักษณะนี้นะครับ ทีนี้เราจะจับบูมเมอแรงนะครับ จับอย่างไรให้สังเกตที่เล็บนะครับ จับแค่โคนเล็บนะครับ จะดีที่สุดเลยนะครับ แบบนี้นะครับ โคนเล็บ เราอยู่แค่นี้นะครับ จับเท่าโคนเล็บนะครับ จะได้ในลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้วดันบูมเมอแรงมาให้ติดหลังมือเลยครับ หักข้อมือขึ้นนะครับ ตั้งศอกให้ตั้งฉากขนานกับพื้นนะครับ ท่าคล้ายๆกับปาลูกดอกนะครับ ก่อนขว้างนะครับ จับหลวมๆนะครับ ไม่ต้องบีบแน่นนะครับ หรือแกว่งก่อน เอาความรู้สึกหลวมๆไว้ ดันให้ติดหลังมือนะครับ ข้อศอกหันไปด้านหน้านะครับ คล้ายๆปาลูกดอกนะครับ ตั้งฉากแบบนี้ ข้อมือหักมาแบบนี้นะครับ การขว้าง สะบัดข้อมือออกตัวในแนวตั้งระดับสายตานะครับ แล้วก็สะบัด ให้เขาหมุนรอบตัวเองเยอะๆ การหมุนรอบตัวเองเร็วๆ แล้วบูมเมอแรงจะเลี้ยวกลับนะครับ อย่าขว้างออกตัวแนวนอนแบบนี้นะครับ ห้ามเลยนะครับ โอเคครับ